สำนวนที่ตำรวจสรุป ให้กับศูนย์ดำรงธรรมนะคะ ทำไมสรุปเดือนมกราทำไมไม่สรุปตั้งแต่สองมิถุนาทำไมไม่สรุปตั้งแต่ดิฉัน แจ้งความคดีอาญานี้ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ตอนต้นปี นี่มันต้นปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า คุณไม่เคยส่งสำนวนตามที่ดิฉันขอว่าคุณส่งฟ้องอัยการว่าอย่างไรอัยการไม่ฟ้องเพราะอะไรปฏิเสธอย่างไรไม่เคยส่งให้เลย เอกสารฉบับนี้ดิฉันได้มาจากศูนย์ดำรงธรรมค่ะเพราะความเป็นธรรมคำว่าศูนย์ดำรงธรรมดิฉันยอมรับครั้งนี้ละค่ะแล้วดิฉันอ่านดูที่ตำรวจสรุปนะคะสรุปบอกว่าดิฉันต้องการตามหาคนหายเนี่ยที่ไปแจ้งความเพราะว่าต้องการเขามาเป็นพยานในศาลดิฉันจะต้องการพยานเขาทำไมคะ แค่หลักฐานเอกสารที่ถูกต้องตามกฎหมายที่ดิฉันมีพวกคุณก็เอาตัวไม่รอดแล้วค่ะ ดิฉันไม่ต้องการน้องมาเป็นพยานน้องหายไปจริงๆแล้วอยู่ๆก็โผล่ขึ้นมาแบบลึกลับ เพราะว่ามันมีประกาศจาก ทีวีช่องว่ามีศพนิรนามหาย ไม่ทราบว่าท่านใดมีญาติหายดิฉันจึงได้ติดต่อกับพ่อเขาหลังจากกลับมาอเมริกาว่าไปตรวจสอบดูศพแล้วยังใช่ศพน้องที่หายไหมความจริงถึงได้กระจ่างพ่อเขาบอกว่า เขาพามาโผล่ที่บ้านแล้ว พามาโผล่อยู่ได้ครึ่งชั่วโมงก็พากลับไป ตอบคำถามนี้ด้วยนะคะแล้วคำตอบที่จะได้ ก็คงไม่ใช่ความจริงหรอกค่ะดิฉันก็ทราบดีอยู่แล้ว ในเรื่องขอความเป็นธรรมนี้นะคะดิฉันไม่ได้ข้ามหน้าข้ามตาใครเลย ดิฉันเดินเข้าไปสอนอเมืองขอนแก่นนะคะกราบแม้กระทั่งหมู่แม้กระทั่งจ่า กราบพนักงานสอบสวนกราบขอบพระคุณกราบสวัสดี ขอความอำนวยความสะดวกตามขั้นตอนทุกอย่าง ตอนที่ไม่ได้แจ้งความไม่ได้รับความเป็นธรรมนะคะไม่ให้แจ้งความก็ขอผู้บัญชาการผู้บัญชาการก็สั่ง ให้รับแจ้งความเอาไว้เพราะว่าคนหายมันเป็นเรื่องใหญ่ใครสามารถแจ้งก็ได้ โรงพักบล็อกไม่ให้แจ้งค่ะทีแรก พอแจ้งได้แล้วเนี่ยสรุปได้แล้วเนี่ยไม่คืบหน้าพอไปถึงที่ศูนย์ดำรงธรรมถึงมีความคืบหน้าพอทหารเห็นชัดเจนว่าเด็กหายจริงไม่ได้ไปโรงเรียนจริงถึงได้พาบุกไปที่โรงเรียนแล้วก็พาไปที่ที่ดิน พอกลับไปเมื่อวันที่ยี่สิบห้ามกราคมห้าเก้านี่เองนะคะ กลับไปที่ศูนย์ดำรงธรรมอีกเพื่อขอไกล่เกลี่ยกับทุกฝ่ายนะคะ พบหน้าน้องเป็นครั้งแรกที่หายไปนะคะน้องจะให้การไงก็แล้วแต่เข้าใจสถานภาพค่ะสงสารเด็กสองคนนะคะหกขวบกับแปดขวบ แล้วก็เจอคู่กรณีเจอผู้อยู่เบื้องหลังนะคะ ตำรวจที่ทำสำนวนส่งอัยการ ก็ออกมาพูดว่า ไม่ว่าคุณจอยจะไปร้องหลายๆที่ที่ใดก็ตาม คุณจอยไปแจ้งกองปราบสองครั้งมันมีขั้นตอนของกฎหมายดิฉันเข้าใจค่ะ ท่านอธิบายให้ดิฉันละเอียดมากว่าขั้นตอนของขบวนการกฎหมายมาตามสายงานแล้วก็จะส่งมาถึงมือท่านอยู่ดี คุณจอยร้องไปที่นายก นายกก็ต้องส่งมาให้ผมอยู่ดีโอ้โห ใหญ่กว่านายกอีกนะคะนายกต้องส่งมาให้ผมอยู่ดีนี่คือคำพูดของท่านจำได้ไหมคะ ดิฉันมีพยานนะคะ จำให้แม่นนะคะแล้วก็ตอบท่านด้วยถ้ารู้ถึงหูท่านจะเป็นอย่างไรเพราะว่าเรื่องนี้ถึงท่านนายกค่ะท่านถึงได้สั่งลงไปที่ผู้บัญชาการภาคสี่อีกหนึ่งครั้งให้ตามหาคนหายด่วนคุณถึงร้อนไงคะ ขอกราบเรียนเรื่องนี้ต่อท่านผู้ใหญ่ด้วยนะคะ ขอให้กันช่วยแชร์เพื่อหาความยุติธรรมให้ด้วยค่ะปกติดิฉันไม่ใช่คนก้าวร้าวอย่างนี้เพราะไม่ได้รับความเป็นธรรมมันทนไม่ไหวค่ะ วาจาใดที่ไม่สุภาพที่ท่านได้ฟังไปแล้วก็กราบขอโทษขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ